ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประคอง ชาแนล วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับ การคัดเลือกครูดีเด่น ระดับเทศบาล สังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ครับการคัดเลือกครูดีเด่นระดับสถานศึกษานะครับ สถานศึกษาที่โรงเรียนเทศบาลสามเทศบาลสงเคราะห์ สังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ คณะกรรมการการคัดเลือกนะครับ ก็ประกอบไปด้วย ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีท่านดรศรีสุดาประเคนรี อดีตผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสถานปริวัติ และก็ท่านผอ.ประครอง บุญแสนแผนนะครับ ในนามช่อง ประครอง ชาแนล ได้มาเป็นคณะกรรมการการคัดเลือก ครูดีเด่นนะครับ รางวัลครูดีเด่นของคุรุสภานะครับ โดยมีสน.จิ๊บท้องถิ่นไทย เป็นผู้ประสานงานในการกิจกรรมในครั้งนี้ ครับนี่เป็นรางวัลครูดีเด่นของคุรุสภาระดับสถานศึกษา เพื่อที่จะคัดเลือก เข้าร่วมแข่งขันในระดับจังหวัดต่อไปนะครับ กิจกรรมทุกๆกิจกรรมล้วนแล้วแต่เป็นนวัตกรรม เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อที่จะ สร้างเป็นแผนในการจัดการเรียนรู้ นำไปสู่การปฏิบัติ นั่นก็คือให้เด็กได้คิด เองทำเอง แก้ปัญหาเองและก็ เป็นแผน ปฏิบัติการ หรือแผนการจัดการเรียนการสอน ให้เด็กได้เรียนรู้ โดยผ่านประสบการณ์จริงนั่นเองนะครับ ท่านผอ.ประครองบุญแสนแผน ในนามช่องยูทูบเบอร์ ประครอง ชาแนล นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับเพื่อที่จะ ได้เรียนรู้โดยการปฏิบัติการจริง ให้ทุกท่านทุกคนได้รับทราบนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องประครอง ชาแนล จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ